สวัสดีครับ พี่น้องเบิ้งแกะ แกะนี่ ทุกนี้แยกออกมาจากแม่นะครับเขากินนมเองครับผม อันนี้เป็น ถังนมอัตโนมัติครับ ตามซ้ายมาเลยครับ มันถูกไว้เขาดูดครับ แล้วก็ที่ดูได้ทีนะครับเนี่ย นี่เป็นแกะที่แยกออกมาจากแม่ครับ ได้ที่แยกออกมาจากแม่นี่ได้อยู่อยู่กับแม่ประมาณ สามมื้อนี่นะครับสองสามมื้อ นั่นตัวมันนั่น กินนมบ่ได้จังซี่ก็เอาไปป้อนเองครับ เขาก็กินนี่ครับ มันแยกกันมันหมดมาจุ่มกัน อันนี้เป็นขี้เลื่อยนะครับนี่ นี่ครับนี่เป็นถุงขี้เลื่อย นี่ครับ ถุงขี้เลื่อยไว้ห้องแกะน้อยครับ ไม่ให้มันแฉะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเนี่ยครับขี้เลื่อย เป็นขี้เลื่อยครับผม ช่วงนี้มัน เป็นหน้าฝนหน้าหนาวครับมันแฉะก็เลย ไว้เขากินไว้เขาเออบ่แม่น ไว้เขา แก่ลิ้นนอนลิ้นครับเขาบ่แฉะครับผม นี่ครับแกะน้อยครับ ร่างตาหัก อันนี้เขาก็ได้สองสามมือแล้วครับในตัวนี้ เขาก็แยกออกมาจากแม่มือนี่แหละครับหมู่บ้านหมู่แรง ต้องที่ขีดสีนี่ให้ปอดมันครับ ต้องขีดสีนี่มันกินบ้านได้ๆอยู่ครับก็เลยปอดมันครับ อันช่วงนี้กินได้แล้วครับเนี่ย นะครับบางคนก็ถามว่า เป็นหยังที่แยกออกจากแม่ได้บ่ก็แยกออกครับเพราะว่าที่นี่เขาเฮ็ดเป็นระบบนะครับ นี่เขามากินเองครับแยกออกจากแม่ครับผม อันนี้เป็นพื้นบ่แม่นพื้นปูนนะครับพื้นดินนี่แหละครับ แต่ว่าเดี๋ยวเป็นขี้เลื่อยห้องห้องพื้นครับ อายุก็รุ่นช่วงนี้ก็สิอาทิตย์นึงนี่ครับเนี่ยเนี่ย ช่วงที่กินนมเองแล้วก็อาทิตย์นึงนะครับ มันแย่งกัน นี่นะครับผม สวยๆครับ คือดีกติหกสิบเจ็ดสิบตัวนะครับ อืม อาจังไรก็ขอตัวลาไปก็เด้อครับผม ทำงานครับ ทำไมคลิปหน้าครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชม เห็นว่ามึงมึงแย่งกัน